เหตุและปัจจัยในการสร้างชีวิตและคุณจะผ่านสิ่งเลวร้ายไปได้คือการที่คุณยอมรับความจริงของตัวเองอย่างไรล่ะคะ ไปฟังคลิปวิดีโอนี้ของอาจารย์เบียร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ลองคิดว่าการผิดพลาดนี้จะนำไปสู่ความเจริญของเราในอนาคต การผิดพลาดนี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยไม่กลับมาผิดพลาดซ้ำแบบนี้อีก ความผิดพลาดนี้จะทำให้เราเนี่ยแข็งแรง เข้มแข็งในการเรียนรู้ตามความเป็นจริง และยอมรับตามความเป็นจริงในปัจจุบันได้ เราจะได้ไม่กลับมาทุกข์แบบนี้อีก ยอมรับได้ไหมถ้ายอมรับได้ตัวมึงเองจะมีความสุขที่สุด
ฟังจบแล้วเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอปัญหาและอุปสรรคอะไร เชื่อเถอะค่ะ สิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดคือสิ่งที่จะทำให้คุณนะออกจากปัญหาได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุด้วยการชี้ไปที่คนอื่น โทษไปที่คนอื่น หรือขอให้คนอื่นช่วยเหลือเราค่ะ สุดท้ายเราต้องช่วยตัวเองด้วยการกลับมายอมรับความจริงนี่แหละค่ะ เมื่อเรายอมรับตัวความจริงได้ คุณจะรู้ว่าปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาทุกครั้งคือโอกาสเสมอ แต่ทุกครั้งที่เราไม่เห็นว่ามันเป็นโอกาส เพราะเราคิดแค่ว่ามันคือปัญหา มันคือปัญหา มันคือปัญหา แต่เราไม่ได้มองว่ามันคือโอกาส เพราะเรามีความรู้น้อยเกินไปที่จะเห็นว่ามันเป็นโอกาส วันนี้ครูจะแชร์เรื่องที่เพิ่งเกิดกับครูวันที่ 8 พฤศจิกา 67 ที่ผ่านมานี่แหละค่ะ ครูก็ทำเพจของครูและเป็นรายได้ที่ครึ่งแสนเลยนะ เดือนหนึ่งครูมีรายได้จากเพจนี้ประมาณ 50,000 ต้นๆนะคะ เฉพาะเหรียญโฆษณานะ ยังไม่รวม product สินค้า ยังไม่รวมอย่างอื่นๆ รวมๆแล้วเพจนี้ก็จะมีรายได้อยู่ประมาณ 200,000 นะคะ อยู่ดีๆตัวเพจก็แจ้งมาว่าครูละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ ตอนนี้แบนช่องครูหรือบล็อกช่องครูปิดการมองเห็นไม่มีใครเห็นช่องนี้เลยนะคะ เห็นเฉพาะตัวครู ตัวครูต้องยื่นอุทธรณ์ไปและไม่รู้ว่าทาง Facebook เขาจะคืนช่องมาให้ครูหรือไม่นะคะ ถามคำถามเดียวค่ะ ถ้าคุณเป็นนักสร้างคอนเทนต์และกำลังสร้างเพจของคุณ TikTok ของคุณ YouTube ของคุณ และกว่าคุณจะได้คนตามมาครึ่งแสน กว่าคุณจะมีช่องที่มีรายได้หลัก 200,000 แล้ววันหนึ่งถูกบล็อกถูกแบนไป คุณจะรู้สึกยังไงคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ บางคนยิง ad ออกไปตั้งเยอะกว่าจะได้ขนาดนั้น บางคนทำคอนเทนต์มาตั้งเป็น10 ปี 5 ปี 6 ปี ยังไม่ได้ขนาดนั้น แล้ววันนี้ค่ะถ้าคุณได้แล้วอะถึงจุดที่คุณมีรายได้แล้วอะค่ะ คุณกลับถูกมันปิดไปปึ้ง คุณจะรู้สึกท้อแท้ใช่ไหมคะ ถ้าคุณมีความรู้น้อยเกินไป ถ้าคุณมีวิสัยทัศน์มองโลกในแง่ลบ คุณก็จะรู้สึกท้อแท้ตอมใจทำไมต้องอย่างนั้นอย่างงู้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณมีวิสัยทัศน์มองว่ามันเกิดขึ้นเพื่อให้คุณเรียนรู้อะไรบางอย่าง คุณจะรู้สึกตื่นเต้นกับมันค่ะ แล้วคุณจะสร้างอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ตัวครูนะคะพอเจอปุ๊บหลายๆคนก็ท้อทีมงานท้อหมดเลยนะคะ เพราะรายได้หลักของเดือนนี้มาจากช่องนี้และมันโดนบล็อกไปรายได้กำลังโตอะค่ะ สิ่งที่ครูบอกว่ามันกำลังจะทำให้พวกเราโตขึ้นกว่าเดิมนะ คอนเทนต์เรากำลังจะมีมูลค่ามากขึ้น หมายความว่าเรากำลังแข่งกับเวลาในการสร้างรายได้ 200,000 มาแทนช่องนั้นได้อย่างไร สิ่งที่จะทำเราไม่มีเวลาเพ้อเจ้อเราไม่มีเวลาไปนั่งร้องไห้ค่ะเราไม่มีเวลาไปนั่งอ่อนแอค่ะเรามีแต่เวลาในการหาข้อมูลเรียนรู้สร้างคอนเทนต์ใหม่เห็นไหมคะสุดท้ายวิกฤตกลายเป็นโอกาสและโอกาสก็จะสร้าง connection ใหม่ๆกลุ่มลูกค้าใหม่ๆด้วยเห็นไหมคะวันนี้อยู่ที่เราจะมองปัญหาให้เป็นโอกาสได้หรือไม่อยู่ที่เราต้องเรียนรู้ศึกษาอ่านหนังสือให้มากฟังคนสำเร็จให้มากเลือกเพื่อนคบเลือก comfort zone เลือกสื่อที่เราสื่อสารเลือกเสพเลือก ใช้ชีวิตเลือกให้ความสำคัญกับสิ่งที่สร้างเป้าหมายและแก้ปัญหาของชีวิตคุณจะเห็นปัญหาและอุปสรรคเป็นโอกาสแต่ถ้าคุณยังคบคนกลุ่มเดิมคนประเภทเดิมใช้ชีวิตแบบเดิมเสพแต่ข่าวลบๆดูแต่ข่าวลบๆใช้ชีวิตกับเพื่อนลบๆวิกฤตก็คือวิกฤตปัญหาจะเป็นปัญหาที่แก้ไม่จบไปตลอดชีวิตหากคุณชอบเนื้อหาสาระในช่องของครูนะคะก็ฝากทุกคนติดตามในทุกๆช่องที่ครูขึ้นหน้าจอนะคะทุกช่องจะมีคอนเทนต์แตกต่างกันออกไปแน่นอนว่าเป็นประโยชน์สำหรับคุณแน่นอนค่ะฝากทุกคนติดตามในทุกๆช่องทางด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะคะและหากคุณชอบเนื้อหาสาระนี้และอยากสนับสนุนให้ครูทำคอนเทนต์ดีๆออกมาอีกก็สามารถกดโปรแกรมสมาชิกกดดาวใน TikTok นะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ค่ะและถ้าคุณอยากเป็นคนประสบความสำเร็จแก้ไขปัญหาชีวิตที่กำลังเจออยู่สามารถทักมาปรึกษา guideline นะคะปรึกษาครูเป็นการส่วนตัวได้ที่ LINE แอดหน้าจอนะคะ ช่องทางเดียวที่ครูจะตอบคุณคือ LINE แอดเท่านั้นเนาะหากคุณมีปัญหาเรื่องธุรกิจปัญหาชีวิตส่วนตัวต้องการปรึกษาลงทะเบียนเรียนคอร์สหรือว่าต้องการที่ปรึกษาในชีวิตก็สามารถทักมาที่ LINE แอดได้นะคะหรือ in bio หน้าช่องนะหวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์และมีสาระและฝากแชร์ไปให้สำหรับใครอีกหลายๆคนที่จะมีประโยชน์ต่อโลกและสังคมด้วยกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คอนเทนต์หน้าครูปริณ มานะธิดาค่ะ